สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ นี่ วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่แล้วครับนี่ ป๋าซุน โอ้โห
เดี๋ยวมีอีกเยอะ
โอ้ เดี๋ยวมีอีกเยอะครับ <laughs> แหม นี่ครับ โอ้ย ปลุกเสกเจ้าอดีตรถส้วมเก่าครับนี่ ปลดประจำการไปหลายปีแล้วครับ นี่ จะเอามาปั้นเป็นรถส่งน้ำมันครับ
นี่แหละคนขับพังเครื่องพังนี่ คนนี้แหละ ไอ้คนขายนี่แหละ
เออ ขับจนหม้อน้ำระเบิดในรถอะ ลวกเต็มตัวเลยนะ เออ นี่ครับ เจ้าคันนี้แหละครับนี่ เคยมีประวัติครับคันนี้
นัดสาวเอาไว้รีบเหยียบรถจนพัง
โอ้ ตอนนั้นยังไม่มีครับ นี่ ยังโสดอยู่ นี่ ลุยงานเองเลยครับวันนี้ นี่
แกะ แกะอย่างเดียว
ช่างสิงห์กำลังไล่ขัดอยู่ครับนี่ เตรียมจัดแล้วครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับคันนี้ อ๋อ กระบะเป็นของทาทาครับนี่ ลูกผสมครับคันนี้ อื้อหือ
อินเดียผสมญี่ปุ่น
อ๋อ อินเดียผสมญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ทาทาจะมาทางอินเดีย
ดูไว้ครับ เผื่อเป็นแนวทางครับ ใครสนใจนี่
ไม่รู้แหละ เข้ามาเมืองไทยอะ แปลงเบิด
อ๋อ วันนี้ไม่ใช่ทาทา นี่เกียร์นี่
ฮะ
กระบะเกียร์นี่
เกียร์
เกียร์โมโตรอะไรเนี่ย
เกียร์ก็มาจากพวกไอ้นู่นแหละ
นั่นแหละเกาหลีเนี่ย
พวกเกาหลีบ่
เกาหลี เกาหลี ทาทาอินเดียนี่มาจากเกาหลี อ๋อ
มันมาจากเกาหลีพอแต่มันขาว
ลูกผสม ลูกผสมครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานครับ วันแรกครับนี่
วันแรกได้ 2 วันแล้ว
โอ้ 2 วันแล้วก็ไม่รู้เนาะ เพิ่งมาวันแรกเนาะ โอ้
ได้แค่นี้เอง
เออ
ให้อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก
โอ้โห ช่างก็ทำงานไม่ได้หยุดเลย ขัดจนมือนี่ ลายนิ้วมือไปหมดแล้ว เข้าร้านบ่อย <laughs> พอคันไหนถอดอุปกรณ์ทิ้งไว้ถ้าหายนี่มาดูคันนี้เอาครับนี่ <laughs> เตรียมจะจับใส่อย่างเดียวครับคันนี้ นี่ครับ อะไรก็มีเยอะครับนี่
สนามเจ้าเงาะ
อ๋อ นี่เลยครับนี่ ครับ ครับ ก่อนเก็บสีนะครับ ในสภาพจะเป็นแบบนี้ครับ รอดูตอนเก็บสีเสร็จครับ จะเป็นแบบไหน คาดว่าจะสวยครับนี่ อุปกรณ์ชุดของแต่งก็มารอแล้วครับนี่ บังฝุ่นครับ ของใครถอดไว้ไม่รู้
ใครถอดไว้เก็บ
ใครถอดไว้ครับ ถ้าหายนี่มาดูคันนี้เอา โอ้ เป็น 3-4 ปีแล้วไหมเนาะเฮียเนาะคันนี้ ประมาณนั้นเลยเนาะ ตั้งแต่สมัยผมเรียนนะครับคันนี้นี่
เก็บเอาไว้
ตั้งแต่นู้นผมเรียนอยู่มัธยมต้นน่ะ ดูดซ่วม นี่ โอ้ เกือบ 40 ปีแล้ว โอ้ 30 กว่าปีนี่แหละ
มาอยู่บ้านนี้ก็ปั้นให้คนเป็นรถส้วมหลายคนอยู่ เกือบทั้งหมู่บ้านมั้ง
นั่นแหละ สมัยก่อนเจ้าแรกครับคันนี้นี่
ผ่านงาน
นั่นแหละ
กับเราไปเกือบครึ่งหมู่บ้านน่ะ
นี่
ออกเองอะไรเองบ้าง
คันแรกของหมู่บ้านศรีตะครองเลยครับคันนี้นี่ เจ้าคันเหลืองครับ แต่ก่อนไม่ใช่สีนี้นะ แต่ก่อนเป็นสีฟ้าๆ หรือเปล่า นี่
ฟ้า
สีฟ้าแล้วเอามาทำสีเหลืองตอนหลังครับ
เราบรรทุกขี้เหลืองเลยใส่เป็นสี
โอ้ สมัยก่อนไปจมตามป่ายางอะไรก็มีครับ <laughs> นี่ บัตรเยอะครับคันนี้ นี่ ตั้งแต่ปลดประจำการก็จอดไว้ 4-5 ปีครับนี่ เอามาทำใหม่ครับนี่ กำลังจัดทรงให้ใหม่ครับ กำลังจะปลุกเสกขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่
ทะเบียนขาดไป คอยดูว่าทะเบียนมันขาดกี่ปีก็จอดเท่านั้นแหละ
นี่ครับ นี่ช่างสิงห์เขากำลังไล่ขัดอยู่ครับนี่ จัดเจ้า S700 มาแล้วคันหนึ่งนี่ ไม่ธรรมดาครับ
จัดจนอะไหล่หาย
นี่ ไม่ธรรมดา <laughs> ป๋าสุนบอกช่างสิงห์อะขัดจนอะไหล่หายครับนี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ขัดจนเก็บทุกจุด
รถแรง
นั่นไงเขาก็เขียนอยู่เกียร์จัมโบ้ปิกอัพ นี่ลูกผสมครับ
เกะโบออกว่ะ
ญี่ปุ่นกับเกาหลี
ตัวนี้
ต้องเอาไอ้นั่นทาให้มันอันนี้พองๆ
เอาทินเนอร์มาลูบก่อน
ให้มันร้อน
นี่นะ
บินซินน่ะ
นี่ที่หนึ่งเลย
ยังไม่ได้เอามาว่าทางทินเนอร์ช่าง
นั่นคือความ
โอ้โน นี่ครับ ลูกผสมครับเกาหลี กับญี่ปุ่น ออกมาครับทรงดูสวยอยู่ครับนี่ พอดีครับกระบะนี่พอดีกับตัวรถเลยครับ นี่ มันพ่นในโรงรถนะมันนี่ได้อยู่ไปพ่นเหมือนในวันนั้นนะ หายใจไม่ทั่วท้องเลย ฟ้ามืด วันนี้ป๋าว่างครับมาคุมงานเองเลยวันนี้แหมมาโซะมาเซะเองเลยครับวันนี้
งานไม่เดินงานไม่เดิน
<laughs>
เดินแต่คนงานไม่เดิน
คนก็เดินขัดจะน้อยช่างเนาะแทบจะไม่ได้หยุดวางมือเลยเนี่ย <laughs> กำลังนินทาอาจารย์ชายอยู่ครับ
พาลูกน้องอู้
อ๋อ มาได้กี่วันกลับสำนักเก่าคืนแล้ว เขามาร่วมแสดงความยินดีกับ S700 ก็มาชื่นชมวันสองวันก็ไปแล้ว
ไปเจออะไรไอ้วายวายมาก็ไปนู่นเลย
<laughs> ตรงไหนใหม่ก็ไปตรงนั้นเลยครับ
ตามวายวายไปเลย
<laughs>
ออกรถทุกเดือนละมั้งเนี่ยอาจารย์ชายมา อาจารย์สิงห์ ต้องออกรถทุกเดือนนะ
<laughs>
ต้องมีแนวดึงดูด
อืม
ดึงดูดเงินในกระเป๋าจนหมดเลย
โอ้มาเขาก็ได้หลายคลิปเดี๋ยวเมื่อกี้ 2-3 คลิปแล้วก็กลับคืนแล้ว
ต้องเอาโคโยตี้มาเปิดงาน
เยอะ อาจารย์ชายเขาชอบเหรอ
มาเหมือนหมู่บ้านเลยเหรอ
ฮะ
มาเหมือนหมู่บ้านเลยเหรอ
เออ อยู่บ้านเดียวกันบ่
บ่ครับ
อ๋อ
อยู่บ้านปราสาทบ่
ไอ้ปราสาททองไงนะ
ครับ
อ๋อ
เห็นเพิ่นวางซั่นนะ แต่ผมบ่รู้บ้านเราดอก
อาจารย์ชายอยู่ตรงปัญญวัฒน์
อยู่หม่องไอ้ เลยโรงเรียนสอนทิพย์มาน่ะ
ซอยนั่นแหละ
ผมบ่รู้แล้วว่าเราอยู่บ้านใด ผมก็ไปฮู้จักเราอยู่หม่องที่นั่นละ แล้วมาถ่ายคลิป
อ๋อ
ครับ แล้วก็มานั่งเว้านำ เว้านำ เว้าไปเว้ามาก็เลยฮู้ เราบ่ได้ถามเราดอกว่าเราอยู่ทางไหน อยู่บ้านใด เราคุยดีก็เลยเว้านำเราเพิ่นไปนี่
แล้วแต่ก่อนช่างสิงห์อยู่กับเสี่ยตินบ่
ผมอยู่บ้านแหละ แต่ตอนนี้เป็นเราไปเอิ้นมาเฮ็ด
อ๋อ
ครับ มาเฮ็ด ใช่ ก็มาถ่าย
แล้วใครพามาทางนี้ล่ะ
ตาชัย ตาชัย บ่เห็นตาชัยเราไปบอกผมอยู่บ้าน
อ๋อ
ก็เลย
ผมโทรหาอาจารย์ชายแหละ ไม่มีเบอร์ช่างสิงห์ไง
นี่ไปไปมามาครับ ได้รู้จักกันหมดครับนี่ <laughs> ได้หากินหลายที่เลยครับ ช่างสิงห์นี่
ผมก็บ่รู้จักไผ ผมบ่รู้จักไผอีหลีเด้ งานหมู่บ้านผม ผมยังบ่เคยรู้จักเลย
นั่นแหละ ถ่ายไป
อยู่แต่ป่ายาง
ถ่ายไปถ่ายมานี่อาจารย์สิงห์จะดังเนี่ย ไอ้ช่องโน้นก็ถ่าย ช่องนี้ก็ถ่ายเนี่ย เออ
ตอนนั้นเคยเอาไอ้ชาติบอดี้เพนท์ทำก็อยู่ตรงนี้แหละ
เออ โอ้ เห็นไปเปิดร้านใหม่เลยดิ หน้าปั๊มห้วยโปอะ บอดี้เพนท์
ตอนนั้นพวกเสี่ยวุฒิเขาก็มาถ่าย พี่เขาก็มาถ่าย พอเห็นกล้องดังหน่อย เหลิงเลย ทุกวันนี้ก็ไม่ทำ
โอ้ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ เอ๊ะ แป๊บเดียว ได้พ่นไหมช่างวันนี้ สักรอบหนึ่ง ฮะ บอ อ๋อ เอาทีเดียวเลยเนาะ
ครับ มาพ่นอีกแล้ว มาพ่นหัวเปื้อนฝั่งนี้ แล้วมันสาดมัน นอกนั้นถ้าพ่นตัวนี้ก็ได้พ่นได้ แต่ต้องเอาหนังสือพิมพ์คลุม สั่นกับผ้าคลุมรถมาคลุม
นี่เลย เอาทีเดียวเลย มันกระจาย มันก็กระจายนี่เลย รอชมตอนเสร็จอีกทีครับนี่ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มือกับโป้นี่ตัว